ไม่ใช่สมคิดสองเจ็ดศูนย์ครับ อ่ะบังนี้ครับราคาที่สองเจ็ดศูนย์ ในนามขอนแก่นครับ อ่ะพร้อมแล้วก็ว่าเลยครับไม่มีพิธีรีตองครับมีผู้ไหม ไม่มีครับเข้าที่ครับขอให้โชคดีครับ ของคุณประชิดคุณอุทัยวันครับผ่านสำแดงครับหนึ่งสองสามโชคดีครับไป
จูดนี่บางที่สองกำลังจูดเนี่ย
ขอเสียงปรบมือให้กับเจ้าภาพด้วยครับคุณประชิดและก็คุณอุทัยวันครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยครับเงินไหลนองทองไหลมาครับคิดอะไรก็ให้สมปรารถนาครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อ่ามีอยู่แล้ว เออสิบล้านครับก็ให้มียี่สิบล้านสามสิบล้านนั่นละ สายเองไข่บ้างแรกครับมีสี่บ้างครับ